เหมือนเวทีเสียงนี่ลอยมานี่แล้วลอยมานี่แล้วครับลอยมาฝั่งนี้แล้วโยโยโยสุดยอดนะครับโอ้ไปไปไป ดูหนังฟังเพลงได้หมดนอกจากนี้ยังมีตัว Mirror Link ด้วยเอาจากโทรศัพท์มือถือขึ้นหน้าจอตรงนี้ Tesla Style ดีมากดีเลยจริงๆสวัสดีครับแบงค์ครับอยู่กับผมในรายการเทคนิคแต่งรถรายการที่จะมามอบความไร้สาระเกี่ยวกับการตกแต่งรถให้กับท่านผู้ชมสำหรับใน EP นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ Toyota Alphard นะครับที่ใน EP แรกเลยเนี่ยเราได้ไปซื้อรถคันนี้มาแล้วก็จะมาตกแต่งเปลี่ยนทุกๆอย่างนะครับที่สามารถที่จะทำได้เข้าไปในรถคันนี้ใน EP นี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะเปลี่ยนจากจอเดิมนะครับที่เอาไว้ที่ดูหนังฟังเพลงอะไรแบบเนี้ยคือจอเดิมมันเป็นจอเล็กนะครับแล้วก็ไม่สะดวกในเรื่องของการใช้งานมันจะดูทีวีได้อย่างเดียวนะครับเลยติดตั้งเป็นจอ Android ขนาดใหญ่แบบ Tesla เลยติดตั้งจอ Android ขนาดใหญ่นะครับเป็น Tesla Style นะครับติดตามชมการติดตั้งแล้วก็วิธีการใช้งานกันนะครับว่าจอใหญ่มันเป็นยังไงและจอเดิมยังไงนะครับไปครับคราวนี้เรามาโหมดเรื่องการถอยรถนะครับถ้าของเดิมมีกล้องถอยเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่า จุใจมากนะเพราะว่ามันเห็นได้เต็มเฟรมแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมลองดูดิเนี่ย มันเห็นชัดมากเลยนะ แล้วมันก็ปลอดภัยมากนะครับคลิปหน้าผมจะใส่เป็นจอเป็นแบบ360องศาแบบเห็นรอบคันเลยวันนี้ให้ดูว่าเนี่ยถ้ามีกล้องเดิมมันก็สามารถที่จะมาลิงก์เข้าจอนี้เลยนะครับนี่แต่กล้องเดิมมันไม่ค่อยละเอียดเลยเนาะเดี๋ยวผมจะใส่แบบเป็นกล้องแบบละเอียดมากๆนะของโซนี่อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนะครับที่โหลดมาแล้วนะครับนี่ นะฮะ วิดีโอก็สามารถที่จะเปิด ได้เนี่ยครับแล้วก็รับชมภาพยนตร์เนี่ยได้อย่างจุใจเลยก็คือเต็มจอใหญ่ๆตรงนี้เลย นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยอย่างตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน Play Store ตรงนี้นะครับโหลดแบบแผนที่นะครับ YouTube Netflix อะไรเข้ามาดูได้หมดเลยดูหนังฟังเพลงได้หมดนอกจากนี้ยังมีตัว Mirror Link ด้วยเอาจากโทรศัพท์มือถือขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วก็ถ้าอยากฟังเพลงแชร์โทรศัพท์มือถือก็คือเข้าทางบลูทูธนะครับเนี่ยแชร์บลูทูธโทรเข้าโทรออกผ่านตรงนี้เลยเฮ้ยมันดีมากนะท่านผู้ชมมันครบหมดเลยฟังเพลงก็เปิดจากตรงนี้ได้นะครับแล้วดูเพลงของเขา เนี่ยครับเพลง ลำโพงเสียงมาฝั่งนี้แล้วนะครับ เฟสลำโพงเขาแยกซ้ายขวาหมดเลยนี่ลำโพงมาตรงนี้เหมือนเวทีเสียงนี่ลอยมานี่แล้วลอยมานี่แล้วครับลอยมาฝั่งนี้แล้วโอ้โห โยโยโยสุดยอดนะครับโอ้ไปไปไป อันนี้คือเสียงในการเล่นเพลงเดี๋ยวมาดู surround อีกรอบหนึ่งของตัวภาพยนตร์ว่ากระหึ่มขนาดไหน โอ้โหเนี่ยครับเสียงรถ ไปฝั่งนี้โอ้โห นี่ เป็นไง อันนี้ต้องบอกว่านี่ขนาดว่าเรายังไม่ได้ติดลำโพงแบบดีๆนะ ถ้าติดลำโพงแบบดีๆ เสียงกลางแหลมมาเนี่ยเสียงแบบตุ้ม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 โอ้โห นี่แบบชัดๆเลย อันนี้เราแค่ผ่านตัว Android ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่าน Equalizer ที่ปรับตัว DSP ตรงเนี้ยนะครับ ปรับแยกได้ แยกซ้ายขวาอะไรได้หมดเลยนะครับ มันปรับได้อยู่ในนี้ สุดยอดนะครับ วิทยุก็เปิดเข้าเหมือนเดิม นี่หน้าจอเดิม หน้าจอ home แล้วก็วิทยุก็คือเข้าตรงนี้นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนได้ เนี่ยครับ กดได้เลย ปลายนิ้วสัมผัส จะเป็นช่องไหน เนี่ยครับ แม่งแจ๋วมากเลยนะ ผมว่านะ โอเค แล้วตรงนี้ผมว่าผมชอบตรงนี้มาก เวลาเราจอดรถเอียงอยู่เราจะรู้เลยนะครับว่าพื้นมันเอียงไปด้านซ้ายหรือด้านขวาอย่างเงี้ย อย่างพื้นอย่างเงี้ย พื้นเอียงด้านซ้ายเอียงลงนะครับ จะรู้ได้เลย เฮ้ยมันดีว่ะ แล้วก็สิ่งที่ตอนแรกที่ผมจะติดเนี่ยมันกลัวมากที่สุดก็คือว่า เอ๊ะ ตัวของเดิมตัวนี้มันจะมีแผงแอร์อยู่นะครับ แล้วเราเอาออกไปเนี่ย เฮ้ย แล้วรถมันจะพังไหมมันจะต้องตัดต่อสายไฟไหมคำตอบมันคืออย่างนี้ครับ ตอนแรกผมก็กลัวแบบนั้น ตัวที่กดเนี่ยมันปุ่มกดเขาย้ายมาตรงนี้ครับ แผงวงจรมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เพียงแค่ถอดปลั๊กนะครับ ของเดิมที่เสียบด้านหลังตรงแผงแอร์ตัวนี้อยู่เนี่ย มันเป็น plug and play นะผู้ชม เอาไปเสียบด้านหลังนะครับ ไปเสียบด้านหลัง คือตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลงปลั๊กนะเสียบปุ๊บก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับ กดไฟผ่าหมากฉุกเฉินนะครับ เพิ่มแอร์เนี่ยครับ แรงละ เบาแอร์ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ เบา AC แล้วก็ปิดอากาศภายนอกเข้ามาในตัวรถไล่ฝ้า แล้วก็ปิด เนี่ยคือมันใช้งานได้หมดเลย แต่ตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะแล้วถ้ามาเป็นปุ่มสัมผัสแบบนี้แล้ว แล้วระบบรถมันจะรวนไหมมันจะเป็นอะไรไหมปรากฏว่าอย่างนี้ครับไอ้ตัวนี้มันของเดิม แต่ตัวนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือ มันเพิ่มเติมในเรื่องของการใช้สัมผัสหน้าจอ touch screen เนี่ยปรับได้เลยครับเนี่ยครับกดปรับได้ แล้วมันขึ้นมาหน้าจอใหญ่อย่างนี้เลย อันนี้คือปรับด้านหน้านะครับ AC เนี่ยครับปรับโหมด ปรับอุณหภูมิ นี่ครับอุณหภูมิ ปรับความแรง เนี่ยครับ แรงละ คือมันใช้ตรงหน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วสามารถที่ control ด้านหลังได้ เนี่ยครับ กดปรับด้านหลังปุ๊บคราวนี้ด้านหลังก็จะเย็นละนะครับ ก็คือสามารถ control ตรงนี้ได้ว่าด้านหลังปิดเบานะครับ หรือเป็น auto ด้านหน้า นี่ด้านหน้าเบา ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้ นี่เห็นไหมเปิดตรงนี้ เนี่ยครับ อันนี้คือเพิ่มส่วนเพิ่มเติมเข้ามาที่ไม่ได้ต้องไปตัดต่อสายไฟเลย อันนี้เพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่ามันอยู่ใน plug and play ในชุดนี้อยู่แล้ว ผมว่าเฮ้ยตัว Android ตัวนี้ผมว่าแจ๋วมากนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้ดีมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดภาพนี่สมบูรณ์เลย ที่สำคัญไอ้พวกเสียงนี่ปรับ Equalizer ได้แบบแจ๋วมากอ่ะ ถ้าผมไปเปลี่ยนลำโพงชุดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวดู EP ต่อไปผมเปลี่ยนแน่ลำโพงชุดกลางแหลมพวกนี้center เป็นแบบ surround ขึ้นมานี่แบบเสียงแบบเมื่อกี้ถ้าแบบยิงกันเนี่ยปับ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 แบบโหมันจะต้องชัด แล้วต้องเพราะแน่ รับรองว่าทุกการเดินทางนะครับ มันเต็มอรรถรสแน่นอน อันนี้เรารีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ บอกแล้วนะฮะว่าการตกแต่งรถก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความจำเป็น หรือว่าจะเปลี่ยนเพื่อการใช้งาน อย่างตัวเนี้ยจอ Android เราเปลี่ยนเพราะว่าของเดิมมันทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนนะเพื่อจะได้ดูหนังฟังเพลงได้มีอรรถรสในการเดินทาง ก็เปลี่ยนเข้าไป และได้เป็นจอใหญ่และของดีของคุณภาพด้วยท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะแต่งรถนะครับ เป็นรถ Toyota Alphard Vellfire ก็สามารถเปลี่ยนจอแบบนี้เข้าไปได้ ใครสนใจอยากเปลี่ยนก็ลองศึกษาดู ถ้าเป็นจอใหญ่แบบนี้เนี่ยที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยผมว่าใช้งานได้ดีเลย แล้วก็โอเคด้วยมารับกับกล้องนะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมเน็ตสามารถเปิดเน็ตได้โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ แล้วก็ลิงก์กับจอหลังด้วย ลิงก์ภาพขึ้นไป สามารถเข้ากับตัวทีวี box ทีวีเดิมก็ได้ทีวีดิจิตอลก็ได้เปิดดิจิตอลผ่านทีวีตรงนี้ก็ได้ มันดีมากดีมากดีเลยจริงๆ ท่านใดที่สนใจก็ลองศึกษาดูนะครับใน EP นี้ต้องลากันไปก่อน และพบกันใน EP ต่อไปนะครับ ว่าจะตกแต่งรถหรือมาเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใดกับรถคันนี้นะครับ Toyota Alphard สวัสดีครับ